สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาเอาปลา ห้องนี่ครับพี่น้องนี่ ห้องนี่น้ำย่างแค่นี่ นี่ครับผมตั้งลุ่มนี่ เดี๋ยวสิ มีปลาด้วยครับเนี่ยพี่น้อง สิเอามองหรือว่าเอาด่าง กลางไว้ลองเบิ่งครับ นี่มีปลาอยู่ครับพี่น้อง หัวพ่นสับลงสับลาบอยู่นะ คอหน่อยปลาเข็งมั้ง อ่ะเดี๋ยวมึงกันครับพี่น้องว่า เฮาสิได้ปลาบ่ มีอยู่ได้ครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเอาใบตาลขึ้นก่อน ผมดักปลากันครับ นี่ครับผม ผมกางตะไคร่ไป เบิ่งสิมีปลาติดแล้วได้ครับพี่น้องคุณนะคุณนะ มีปลาติดแล้วครับพี่น้อง แล้วเบิ่งกันครับว่า สิมีปลาหยัง เบิ่งกันครับว่าสิ มีปลาหยังติด ตำแล้วตำแล้วพี่น้อง นะครับผม โอ้ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งแม่ใหญ่เลย เข็งแม่ใหญ่ โอ้นี่ โอ้โห เข็งนี่ตัวใหญ่แห้งพี่น้องนี่ หากินแบบนี้นะครับพี่น้อง ถือบ่ละมองนี่ ข้างหน้าติดแล้ว เฮ้ย พี่น้องปลาเข็งยังไงไปปิ่งพี่น้องอู้ยนะ มันก็ถือครับพี่น้อง คุณนะปลาเข็งเอ้ย ปิ่งเสียบๆนะครับพี่น้องนี่ จวดแน่นอน โอ้โหเบิ่งครับพี่น้อง โอ้โห นี่ถืออื้อหือดอกตัวตัวใหญ่ โอ้ปลาเข็งไหม นี่แหละครับผม กินแบบบ้านๆมัน จัดปลาเข็งนี่ครับปลาเข็งหน้าธรรมชาติตัวใหญ่แห้ง อีกตัวหนึ่งครับ โอ้ย ปลาเข็งสุดอ่อนบ่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ดูนี่ปิ้งไม่ต้องห่วงเลย ของข้างหน้ากระถึกด้วยครับ นี่ครับผม โตปลาไหม สุดๆเลยครับ โอ้โห ปลาเข็งมีแต่รุ่นงามๆตัวนี้ นี่ครับผมน้ำที่เริ่มขอนแล้ว ไป ปลาเข็งปลาเข็ง สวนปลาเข็งครับพี่น้อง ปวดเอาข้าวเดียว หากินง่ายๆเลยครับวันนี้ ครับพี่น้อง โอ้ยโตปลาเข็งไหม สุดๆเลยครับ สุดๆเลยโตปลา ของมันดิ้นครับมันดิ้น ดิ้นอยู่นี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ โอ้โหเดี๋ยวเบิ่งกันครับ ดิ้นดุกดิกดุกโอ้ยพี่ พี่น้องมึง สุดยอด สุดยอดแห่งปลาเข็ง มันแน่นอนครับช่วงนี้ เอ้ย ปิ้งแบบ ท่าเกลือคือจังสิจวดจวดเนาะพี่น้องนี่ ใหญ่ปานนี่ <laughs> ของดีของแซ่บอีกเลยครับ ครับผม ไหลใส่ครับ ปลาอื่นบ่มีบ่โอ้โหมองนี่ มองนี่บัวแล้วครับบัวแล้ว บัวแล้วครับพี่น้องบัวแล้ว ดำแล้วดำแล้ว ดูป่ะล่ะ บัวอยู่ เอาตัวนี้ไปครับพี่น้องตัวนี้อยู่ มองนี่มองนี่ โอ้โห ครับผม ตกปลาไหม กับเบิดเท่านั้นแหล้วครับพี่น้องนะจริง มันจุดจวดอันนี้ โอ้โหดึงแล้วดึงแล้วข้างหน้า นี่ครับหากินง่ายๆเลยครับพี่น้องมันนี่ คลองน้ำนี่แหละครับน้ำมันเหลือหน่อยแล้วโอ้ย โอ้ยตัวนี้ เป็นบัวบัวอยู่นี่ เอาละครับ โอ้ เจ็บปลาคอพี่น้องโอ้ย เหยียบปลาคอ ตัวใหญ่อยู่ด้วยมั้งหัน ปลาคอบ่ค่อยถือครับพี่น้อง เหยียบปลาคอ นี่ครับผมอุ้ยตัวปลา ครับพี่น้องดิ้นดิ้นแล้วครับดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว เบิ่งกันครับ แล้วดิ้นแล้ว โอ้ ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาเข็งหน้าเห็นตาหางครับ เข็งแต่โตมงามเลยครับ นี่ครับผม ตัวสวยๆ สวยๆตัวสวยๆ จึงมีแนวดินอยู่หมองนี่ ครับหากินแบบบ้านๆครับ ดุบดับดุบดับ นะโอ้ปลาเข็งโอ้โห ตัวปลาไหม สวนบ่ครับพี่น้องมีแต่รุ่นแบบ พี่เบิ้มพี่เบิ้ม ลองงุมปลาลองมึงกันพี่น้องมึงสิเขาห้อยนะครับซุ่มปลาคอ ครับผม คอ เขาห้อยครับ คอหน่อยคอหน่อย เขาห้อยครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ มาอีกแล้วครับเขาห้อย โอ้ย ปลาคอตัวหนึ่งใหญ่เลียนบัวอยู่เดี๋ยวน้ำลงก่อนนี่จังมาเอาไหมครับพี่น้อง มีปลาอยู่หมองนี่ มันคืออยากปลาเข็งครับพี่น้องอยากอยากปิ้งปลาเข็งลงก็เลยว่า มาเอาปลา คลองนี่ลองมึงกันนะมีบ่ โอ้มีเกินคาดครับพี่น้อง โอ้โห ปลายังนี่อุ้ย ปัดโถตัวนี้ไหม ตัวนี้แห้งใหญ่กว่าที่นี่ครับ หืม นี่ครับผม โอ้โหปลาเข็งพี่เบิ้ม โอ้โห มึง ถืออีกแล้วมึง เอา สองครับพี่น้องสองเลย หลาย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 โอ้ยปลาเข็งไหม ที่พ่อแล้วครับพี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว ผมสิ กู้แล้วเดี๋ยวเบิ่งผลงานกันครับพี่น้องว่า หลายแห้งปลาเข็งเข้ามานี่ แต่ แม่ใหญ่ๆ ปลาเข็งไอ้นี่ได้ครับพี่น้องปลาเข็งหน้าเข้าเนี่ยนี่ มันมีตัวใหญ่ นี่ครับปลาย่ำนี่ปลาเข็งใหญ่ดี ย่ำ น้ำอู้ มองมีแต่ขี้เงี้ย เดี๋ยวครับเก็บให้เบิดก่อน เก็บให้เบิดก่อนว่ามันถืออีกจุ่มเอา ครับผม นะ นี่ครับ ตัวปลา ว่าต้องพูดถึงเลยครับ บิ๊กเบิ่มเลย ปลาเข็งนี่ก็ มีเขาเอิ้นเนี่ยมีหนาม หนามปักดีครับเนาะ โอ้ย โอ้ย <laughs> สิรุด <coughs> อ๋อพี่น้องเบิ่งปลากันครับพี่น้อง ปลาไปเอาหม่องคลองน้ำครับพี่น้อง สิเบิ่งปลาเข็งเดี๋ยวน้ำมันแห้งลงก่อนนี่ เดี๋ยวจังมาหาใหม่ครับ ซุ่มปลาคอมันบ่ถือหม้องบ่ถือหม้องบ่ถือด่าง เลยเป็นปลาเข็งงุ่มได้สองตัวพอเบิ่งพี่น้องปลาเข็งไหม ปลาเข็งนี่ว่ามันปลาเข็งเลี้ยงหมดแล้วครับพี่น้อง ว่ามันปลาเข็งตลาด ใหญ่แห้ง โอ้ผมจีเบิ่งโตปลาเข็งพี่น้องเนี่ย นี่ มองสี่เส้นคืนพี่น้องโอ้โหโตปลาไหม เหมือนครับพี่น้องผมจีเบิ่งโตปลา เทียบกับมือเลยครับพี่น้องคุณนะ โอ้โห อื้อหือ พี่น้อง โตปลาเข็งพี่น้องสอนบ่ คุณนะ ปิ้งจวดๆเลยครับพี่น้องมันเงียบๆเลยรุ่นนี้ ต้องห่วงเลยนี่ครับผลงานเขา เฮ้ยเด็ดเด็ด เหมือนกับนอนเฝ้า อายไปใส่เบิดเหรอโอ้ย ฮะเด็ดเด็ด อายไปใส่เบิด อ่อนแดดตี้ไง ย่ำหนาวครับแต่เว้นห่อนเอานอนนอน ครับพี่น้องมื้อนี้หาปลา ไหลม่วง ไหลด่าง สีเส้นเคิงเลาะห้อง ห้องน้ำครับพี่น้องห้องน้ำน้ำมันยังหน่อยก็ เห็นปลามันว่อนว่าเอามากลางมันก็น่าครับผม บ่คิดว่าสิมีปลาเข็งหลายปานนี้ครับพี่น้อง กะว่าแบบได้สี่ห้าตัวนี่ก็ได้พบปนพบปิ้งเลยโอ้ได้หลายครับพี่น้อง ได้หลายนึงคิดว่าส่วนใหญ่สิเป็นปลาคอหน่อยแต่ว่า ปลาเข็งหลายอีหลีพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีหลายปานนี้ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ได้ผลงานแบบมันๆเลยครับพี่น้องปลาเข็งมีแต่แบบโอ้ ปักสามนิ้วนี่ครับพี่น้อง ปิ้งนี่มันจวดๆแน่นอนพี่น้องปลาเข็งแบบนี้บ่ต้องห่วงเลย เอาครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมยังบ่พลาดคลิปมื้อนี้กันนะครับ พามาหาปูหาปลาตามธรรมชาติแบบบ้านๆเฮาครับ ผลงานโอเคเลยครับมื้อนี้ <laughs> คลิปต่อไปสิมีหยังกับถารุ่นถาเบิ่งครับผมมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ